สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้จะพามาดูสร้างบ้านหลังใหม่ อี พี สุดท้ายนะครับซึ่งได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนดอนนะครับมาเป็นตากล้องให้นะครับจากวิถีไทยบ้าน
สวัสดีครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ตามที่เห็นเมื่อก่อนก่อนหน้านี้จะเป็นสีขาวนะครับแต่อันนั้นตามที่ผมบอกว่าเป็นสีรองพื้นนะครับสีรองพื้นแต่ผมทาสีจริงก็คือสีฟ้านะครับก็เพราะว่าเบื้องต้นก็ชอบสีนี้นะครับคือมันไม่แรงไปนะครับแล้วมองไปเหมือนว่าแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวตามมาครับ ก็ อ่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ติดประตูอ่าบานนี้ประตูบานนี้นะท่านผู้ชมตอนแรกบอกว่าอ่าทางทางผมบอกว่าจะใส่บันไดตรงนี้แต่ว่าเปลี่ยนไปใส่ฝั่งนู้นนะครับก็ตรงนี้ตามหงจุ้ยก็คืออ่าพี่สาวแนะนำให้ไม่ให้ใส่ตรงนี้นะครับก็ใส่แค่ประตูแล้วก็ปิดไว้เลยนะครับไม่ได้ที่แรกจะก่อบล็อกแล้วก็ทำใส่กระจกแหละแต่ว่าไปหาบล็อกร้านประจำที่ที่ที่ไปซื้อเป็นบล็อกอิฐโบราณอ่ะเขาย้ายไปโคราชแล้วก็เลยไม่เป็นไรใส่ประตูปิดไว้เรื่องการตกแต่งเดี๋ยวค่อยอันนี้อีกทีก็ได้นะครับผมโอเคมาดูฝั่งบันไดนะครับบันไดก็เป็นตามที่บอกบันไดตอนนั้นคลิปก่อนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับก็เหมือนเดิมบันไดเหมือนเดิมทีนี้มีทางด้าน เอฟ ซี แนะนำมาว่าให้หากระถางดอกไม้มาไว้นะครับซึ่งผมเองก็คิดไว้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ หากระถางดอกไม้มาตกแต่งหน้าบันไดสองฝั่งนะครับเพื่อที่จะให้มันสวยงามด้วยแล้วก็ดูมีดอกไม้หน้าบ้านอ่ะโอเคครับผม ทีนี้มาดู รอบๆก่อนนะครับ ก็จะมีก็จะเป็นสีฟ้าหมดเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแต่ว่าตัวผนังนะฮะตัวผนังนี้จะเป็น สีฟ้าแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับตัดด้วยสีขาวโอเคเดี๋ยวขึ้นบ้านกันนะ วันนี้มาเร็วๆหน่อยนะครับ ก็หน้าต่างเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะหน้าต่างก็เปิดได้แล้วนะครับ เปิดได้ปกติเป็นหน้าต่าง กระจกแบบเปิดออกข้างนะครับมันจะมีแบบกระทุ้งกระทุ้งคือดันออกดันออกทีนี้ผมเลือกเอาเปิดออกข้างเพราะว่าโอเคกับแบบนี้เขาทำให้ได้ทั้งหมดทั้งเลื่อนทั้งกระทุ้งแล้วก็เปิดออกข้างนะครับตัวนี้ราคาที่บานละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาถ้าบานบานมันกว้างกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้นะครับตัวนี้ หกสิบ ห้าสิบเก้าเซนน่าจะห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบกว่าเซนน่ะแล้วก็ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับอันนี้ราคาบานละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็โล่งๆข้างในยังไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมข้างในจะเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับสีขาวก็หน้าต่างก็คือลมรับลมได้ดีมากนะครับลมจะเข้าฝั่งนี้บ้างเข้าฝั่งนู้นบ้างแล้วแต่แล้วก็เข้าฝั่งนู้นบ้างผมก็เลยทำหน้าต่างให้แบบ รอบๆเลยเพื่อที่จะระบายอากาศได้ดีนะครับบางท่านถามว่าหน้าต่างเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้า กับเรานะครับว่าอยากใส่หน้าต่างตรงไหนบ้างนะครับมาดูโซนนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่าง fix ท่านผู้ชมหน้าต่าง fix เนาะเป็นหน้าต่าง fix คือจริงๆจะใส่แบบกระทุ้งก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่ fix ไปแล้วก็ไม่เป็นไรที่แรกจะเป็นหัวนอนนะครับแต่ทีนี้ ก็มีเขาไม่ให้หันไปทางทิศเหนือหัวนอนก็เลยหัวนอนก็ไปอยู่ฝั่งนี้นะครับหัวนอนเดี๋ยวอยู่ ฝั่งนี้ก็มีหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รับลมด้วยนะครับรับลมด้วยนะเดี๋ยวไปดูกลอนประตูก็กลอนธรรมดาแบบนี้นะฮะกลอน แบบมีล็อกได้ล็อกไอตัวนี้ได้นะครับล็อกตัวกุญแจได้มีสองตัวตัวนี้จะปิดไว้เลยนะครับปิดไว้เลยก็คาดว่าคงไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมเป็นห้องโล่งๆนะครับด้านในพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสามเมตรหกสิบนะครับกว้างแล้วก็ยาวประมาณสี่เมตรยี่สิบนะฮะประมาณนี้หรือว่าอาจจะพลาดก็ เดี๋ยวผมจะเช็ครายละเอียดอีกทีในเดี๋ยวลงให้ในคลิปแล้วกันนะครับประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของหีในส่วนอยู่ท่า
ตกเม่นแล้ว
ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะผู้ชมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ ก็นะครับบ้านหลังนี้เนี่ย สร้างรวมทั้งหมดนะครับ แปดหมื่น นะครับแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับก็คิดไป แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็มีในส่วนของค่าอุปกรณ์เนี่ย ห้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาทโดยประมาณนะครับค่าช่าง สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับค่าเลี้ยงช่างนะครับ สามพันสามร้อย บาทแล้วก็ค่าน้ำมันผมไปซื้อของหกร้อยบาทนะครับตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนแต่ไม่มากนะครับก็คือตัวนี้ไม่ได้เป๊ะแต่แต่ก็คือราคาคร่าวๆที่ที่ใช้เงินไปนะครับ ใช้เวลาสร้างสิบเก้าวันทั้งหมดนะครับสิบเก้าวันนับตั้งแต่ไอช่วงที่เป็นหลังคาช่วงแรกเลยอันนั้นสร้างไปห้าวันแล้วก็ทิ้งไว้เกือบปีนะครับแล้วก็มาทำต่อรวมทั้งหมดก็สิบเก้าวัน นะครับผมก็ในช่างเนี่ย ช่างมี มีทั้งหมดสี่คนนะครับช่างสี่คนก็คือมีช่างพี่ชายผมสองคนแล้วก็มีช่างที่เขารับจ้างทั่วไปหนึ่งคนแล้วก็พี่ๆที่มาเลี้ยงวัวอยู่แถวนี้ประจำเขาก็เลยเข้าเข้ามาช่วยก็เลย ที่แรกเขามาช่วยให้ฟรีๆแหละวันแรกแต่วันต่อไปก็เลยบอกให้พี่เข้ามาช่วยเลยบ้านจะได้เสร็จไวๆก็ถือเป็นการกระจายรายได้ ด้วยนะครับ อาจจะกระจายรายได้จากคนเขาที่แบบไม่มีรายได้เขารับจ้างประจำอยู่แล้วเราก็ให้เขามาช่วยได้เลยเราก็อาจจะไม่เยอะแต่เราก็เหมือนแบ่งปันไปให้เขามาช่วยทำบ้านให้นู่นนี่นั่นเราก็จ่ายเงินเข้าไปนะครับก็การ ก็ มีประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมด แปดหมื่นแปดร้อย แปดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทก็ตีไป แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับส่วนนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับจะเห็นว่าผมยังไม่ได้ทำระเบียงมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากเลยที่บอกน่าจะยื่นระเบียงออกไปน่าจะยื่นระเบียงออกไปนะครับซึ่งผมแจ้งไว้แล้วนะครับบ้านเนี่ยจะยื่นระเบียงอยู่แต่ไม่ใช่งบประมาณตัวนี้นะครับชุดนี้ผมตั้งใจเอาแค่ตัวบ้านให้ผมขึ้นมาอยู่ได้แล้วก็ติดกระจกนี่โอเคแล้วนะครับส่วนตัวระเบียงผมไม่ได้ยังไม่ได้ทำเร็วๆนี้แต่ว่าจะทำแน่นอนนะครับยื่นออกไปนะครับยื่นออกไปที่ระเบียงห้องน้ำผมมีอยู่แล้วนะครับผมมีอยู่ด้านนอกนะครับผมมีอยู่ด้านนอกเลยไม่ได้ทำห้องน้ำติดในตัวบ้านอีกนะครับก็ห้องครัวก็มีเป็นห้องครัวโซนเปิดอยู่แล้วจะพัฒนาฝั่งนั้นเอานะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณเนาะใครมีอะไรคอมเมนต์เรื่องการแต่งบ้านใส่นู่นนี่นั่นมาให้มันสวยงามก็คอมเมนต์มาได้นะครับบางคอมเมนต์ผมเอามาใช้ได้นะครับอย่างเช่นตามที่บอกก็คือเอากระถางดอกไม้ไว้ตรงบันไดบ้านก็โอเคเหมือนกันผมก็คิดไว้อยู่ ในส่วนที่ผมทำได้ผมก็ทำนะครับที่ส่วนที่มันไกลเกินมันงบประมาณเยอะเกินก็ไม่เป็นไรก็รับฟังกันไปนะครับสำหรับใครที่มีไอเดียก็ลง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับก็ขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมสำหรับทุกการติดตามอ่ามีอีกตัวนึงครับตอนนี้ก็ ในส่วนของตัวของระบบไฟแล้วตอนนี้แบตเตอรี่มาแล้วเดี๋ยวดอนมาใกล้ๆนะฮะแบตเตอรี่นะฮะอันนี้ให้ดูคร่าวๆแต่ผมจะอัพเป็นการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ด้วยตนเองเป็น อี พี ไปนะนะครับผมมีความตั้งใจอยากใช้แบตเตอรี่ลิเธียมมานานแล้วเพราะว่าแบตเตอรี่รถยนต์จากสภาพที่ใช้งานมาแล้วยิ่งแบตมือสองมันไม่โอเคนะฮะท่านผู้ชมไม่โอเคเพราะว่าแบตเตอรี่รถยนต์เขาไม่ได้ผลิตมาเพื่อกักเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเอามาใช้ได้ในระบบที่แบบหลอดไฟอะไรไม่ใหญ่มากนะฮะอันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับขนาดหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ผมให้ทางบริษัทประกอบใส่ Active Balance แล้วก็ระบบมาให้พร้อมมีสายบวกลบออกมาให้เราต่อใช้งานได้เลยไม่ต้องไปประกอบอะไรอีกนะฮะแล้วก็ชุดชาร์จเป็นตัวเก่าผมตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที Solar Charger นะครับสำหรับใครที่ ใช้งานโซลาร์เซลล์หรือติดตามโซลาร์เซลล์ก็น่าจะพอทราบคุณสมบัติตรงนี้รองรับได้สองแผงสามสิบแอมป์ก็จริงแต่ว่าสองแผงแต่ว่าเขาสามารถรับแรงดันได้ไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์ก็หมายความว่าผมใช้แผงสี่ร้อยวัตต์ต่ออนุกรมกันมาเลยนะครับชาร์จลงระบบยี่สิบสี่โวลต์ก็จะทำให้การชาร์จนั้นไวขึ้นแล้วก็ลิเธียมฟอสเฟตสามารถอัดแอมป์ชาร์จได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขานะครับหมายถึงว่าเขาสามารถชาร์จเร็วได้นะฮะขอให้เรามีแผง support โอเคนี้ส่วนของระบบไฟในตัวบ้านเนี่ยก็จะ standby เป็นใช้ตู้เย็นหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็ชุดระบบไฟจะเป็น เอ ซี ทั้งหมดหลอดไฟเป็น เอ ซี เดี๋ยววันนี้จะให้ช่างวิทย์กับ ช่างไฟเขามาเดินระบบไฟ เอ ซี ให้อินเวอร์เตอร์จะ วางตรงนี้แล้วก็ให้เขาต่อระบบ circuit ลง ground ฝั่ง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้นะครับก็หลอดไฟทั้งหมดก็จะมีห้าหลอดห้าหลอดข้างในข้างนอกแล้วก็ตู้เย็นหลอดไฟแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมตั้งใจไว้แค่นี้พอเพราะว่าเราดูการใช้งานหลักๆแล้วผมจะเอาไว้ให้ตู้เย็นมากกว่าในส่วนการไปใช้ไฟอย่างอื่นนี่ก็นิดนิดน้อยๆพอบางคนถามว่าจะเอาไปหุงข้าวอะไรได้ไหมผมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแผง สี่ร้อย วัตต์ตอนนี้เอามา standby แค่หนึ่งแผงก่อนเพราะว่าตู้เย็นยังไม่มารอสตังค์ก่อน <laughs> ทีนี้พอมีสตังค์ซื้ออ่าซื้อแผงก็ค่อยเพิ่มตู้เย็นตอนนั้นนะครับผมอืม ก็เดี๋ยวไปดูแผงกันเดี๋ยวไปดูแผงคร่าวๆก็จะจะติดตั้งวันนี้แหละท่านผู้ชมผมจะทำคงจะไม่มีลูกมือวันนี้จะทำคนเดียวดอนเขาก็คงไม่ว่างนะฮะ เดี๋ยวมาดูแผงกัน อ่าเพิ่งเอาลงเอาเอาขึ้นเมื่อเช้านะครับแล้วก็โครงผมเชื่อมให้พี่ชายเชื่อมโครงเหล็กไว้ให้เลยเดี๋ยวยังไม่พ่นสีสีไอ อ่าพ่นสีตามจุดโครงนะครับก็ตัวนี้เป็นแผงสี่ร้อยวัตต์นะครับสี่ร้อยวัตต์เป็นโมโนนะสังเกตว่าจะเป็นเป็นแบบดำมาแบบใหม่แบบดำของซันฟรีนะผมซันฟรีนะครับส่วนสเปคอะไรเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนะครับอันนี้คือลาก ลากสายตรงเนี้ย ไปจากแผงประมาณเกือบสามสิบเมตรขึ้นไปตัวบ้านนะครับสายก็เป็นสาย อ่า พี วี หนึ่ง เอฟ เบอร์สี่นะครับ พี วี หนึ่ง เอฟ เบอร์สี่นะครับผม โอเคนะ ก็ทีนี้มันจะมี หลอดไฟติดอยู่สองจุดนะฮะท่านผู้ชมข้างนอกสามจุด อ่าข้างนอกสามข้างในสองเป็นห้าจุดทั้งหมดนะฮะห้าจุดทั้งหมด นะครับในตัวบ้านก็ไม่มีอะไร มากมายแต่ว่าจะ ติดตั้งระบบก็ วันนี้อาจจะไม่เสร็จแต่ผมอยากจะทดสอบชาร์จดูเพื่อที่จะใช้งานแล้วกันนะครับ นะท่านผู้ชมสำหรับงบประมาณเนี่ยบางท่านก็อาจจะถามว่าผมเอาเงินผมทั้งหมดไหมเอามาสร้างเนี่ยคือเบื้องต้นนะครับมีคุณแม่ท่านท่านช่วยท่านช่วยสนับสนุนนะครับแต่ว่าเงินที่ท่านช่วยน่ะคือผมยืมคุณแม่มาแล้วผมก็จะผ่อนคืนคุณแม่แล้วก็มีเงินของผมด้วยนะครับก็คืออ่าคือคือรวมกันนะครับคือรวมกันถึงสร้างบ้านหลังนี้ได้นะครับก็มีแล้วก็ ในการถามว่ายืมเงินคุณแม่เอ้ยไม่ใช่เงินตัวเองอะไรเนี่ยสบายแท้อะไรเนี่ยจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับต้นทุนนะครับเอ่อถ้าเรายืมของคุณแม่ท่านมาแล้วมาเนี่ยทางพี่ๆเราเห็นด้วยแล้วคุณแม่เห็นด้วยครอบครัวเราโอเคผมถือว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ เราก็เอามาสร้างได้แต่ว่ามันสำคัญที่ว่าความรับผิดชอบหลังจากที่เรามีรายได้หลังจากที่เราได้เงินมาเราผมเองก็เอาไปคืนให้คุณแม่นะครับอันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็ไม่ใหญ่มากเป็นความตั้งใจนะครับแล้วก็จะคุณแม่ของผมเนี่ยก็อาจจะท่านอาจจะมาพักด้วยนะครับอาทิตย์ละหนึ่งวันเพราะว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่นะท่านท่านชอบชอบชอบอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นี่ก็คือเป็นความตั้งใจแล้วก็ความผมคิดว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของผมนั่นแหละ คือบางคนถามว่าตั้งตั้งความสำเร็จไว้ไม่เหมือนกันอาจจะสูงมากอาจจะไม่สูงมากแต่สำหรับผมแล้วบ้านคือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ผมได้ลาออกจากงานประจำมาอยู่ใกล้คุณแม่แล้วก็กลับมาก็ทำการสร้างบ้านนะครับโดยที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็ไม่หนักสำหรับเราในการที่จะต้องหาเงินมากมายมาสร้างบ้านนะครับอ่าก็แล้วแต่ ท่านใดนะครับที่อยากสร้างบ้านราคาแบบไม่เยอะมากอันนี้ราคาเนี้ยที่ผมแจ้งไป แปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยก็คือช่างเนี่ยเป็นพี่ชายผมเองนะครับผมจ้างเขารายวันเขาเต็มใจทำให้แบบคือไม่คิดราคาแพงมากอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้บางท่านอยากเอาไปทำแบบอยากให้ได้ราคาประมาณเนี้ยผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตามนี้เท่าไหร่เพราะว่าต้องดูด้วยว่าช่างแต่ละแถวแต่ละที่น่ะเขาคิดกันยังไงนะครับคิดกันยังไงก็ราคาอาจจะแสนกว่าบาทก็มีหรือว่าต่ำกว่านี้ก็มีก็แล้วแต่ถ้าท่านทำแบบนี้หลังแบบนี้นะฮะก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับการสร้างบ้านหลังเล็กๆในสวนเป็นตัวบ้านอย่างเดียวนะก็ไม่มีห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะก็คือเป็นเป็นบ้านอย่างเดียวเป็นห้องผมใช้สำหรับทำงานเป็นออฟฟิศ แล้วก็เป็นที่นอนไปนะครับสำหรับ ไอเดียการแต่งบ้านก็เดี๋ยวจะเวลามีการแต่งบ้านทำนู่นนี่นั่นก็จะลงเป็นไอเดียแต่งบ้านแล้วกันเป็น อี พี อี พี ไปสำหรับการสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสองก็ตามที่ผมบอกว่าจะจบที่ อี พี นี้ก็ เรียบร้อยโอเคแล้วขึ้นอยู่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามท่านผู้ชมเป็นส่วนในการ ช่วยสนับสนุนผมอีกทางหนึ่งเป็นอย่างดีนะครับสำหรับก็ขอบคุณตั้งแต่ท่านแรกเลยที่ติดตามช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมาแล้วผมเองก็จะทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาคอมเมนต์นะครับก็เป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวเลยนะครับก็มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้แล้วก็รายละเอียด การราคาอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ลงตามรายละเอียดด้านล่างท่านผู้ชมดูแล้วก็คลิกดูรายละเอียดด้านล่างขวามือได้เลยนะครับก็จะมีรายละเอียดว่าซื้อปูนไปเท่าไหร่ซื้อเหล็กไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเพราะว่าจะเอามาให้ดูตอนนี้เนี่ยมันก็เยอะมากมันห้าสิบกว่ารายการเดี๋ยวจะลงเป็นรายละเอียดแล้วส่วนมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ไปได้ที่เพจ Facebook เลยนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับไปแชทสอบถามในนั้นได้เลยผมมีเวลาเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมตอบให้แน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้ววันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็ช่องวิถีไทยบ้านนะครับเพื่อนดอนที่มาเป็นตากล้องให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ